ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน โยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 12 วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ การอยู่บนโลกใบนี้ของสัตว์ทั้งหลาย ก็เหลือน้อยไปตามลำดับ ใครเกิดก่อนก็มีโอกาสที่จะตายก่อน ใครเกิดที่หลังก็มีโอกาสที่จะตายที่หลัง คำว่ามีโอกาสที่จะตายก่อนตายหลัง ก็เป็นไปตามสภาพปกติ แต่ถ้าหากว่ามีกรรมมาตัดรอน บุคคลที่ควรตายก่อนก็กลับตายที่หลัง บุคคลที่ควรตายที่หลังก็กลับตายก่อน อย่างนี้ก็มี ฉะนั้นความไม่แน่ไม่นอนของชีวิต ก็จะมีแก่สัตว์ทั้งหลาย แต่ทุกชีวิตที่เกิดมาก็ต้องตายแน่นอน นี่เมื่อตายไปแล้วจะไปไหน สำคัญตรงที่ว่าก่อนตาย จิตของเราไปหน่วงเอาอะไร และก่อนที่จิตของเราในเวลาใกล้ตายจะหน่วงเอาอะไรนั้น ก่อนหน้านั้นเราทำอะไร เราทำความดีหรือทำความชั่วในชีวิตของเรา บางคนบางท่านเกือบทั้งชีวิตก็ทำความดีมาตลอด แต่ก็พลาดพลั้งทำกรรมชั่วในเวลาใกล้ตาย โอกาสที่จะไปอบายก็มี บางคนบางท่านทำกรรมชั่วมาเกือบทั้งชีวิต แต่ตอนเวลาใกล้ตายกลับทำบุญกุศล ก็มีโอกาสไปเกิดในสุคติอย่างนี้ก็มี คนบางคนบางท่านก็ทำกรรมชั่วบ้างกรรมดีบ้างปะปนคละเคล้ากัน ถ้าหากว่ากรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่าง มีปริมาณหรือมีการซ่องเสพพอๆกัน ก็อยู่ที่ช่วงจังหวะตอนใกล้ตายนั้นนั่นแหละ ว่ากรรมประเภทไหนจะได้โอกาสส่งผล นั้นเราก็ ไม่แน่ไม่นอนว่าเราจะไปด้วยกรรมดีหรือกรรมชั่ว ฉะนั้นเพื่อเป็นความไม่ประมาทการที่เราได้มีโอกาสเจริญกุศลให้เกิดขึ้นกับตนเองในแต่ละวันแต่ละวันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็โชคดีอย่างยิ่ง ซึ่งณปัจจุบันนี้ช่องทางการทำกุศลก็ทำง่ายโยม เดี๋ยวนี้มีสแกน QR code นะอยากจะทำบุญตรงนี้อ้าว แต่ว่าเราอยากจะทำบุญที่วัดนู้นหรือมูลนิธินั่น มูลนิธินี้หรือว่าที่โรงพยาบาลที่โรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆที่เราประสงค์ที่จะทำบุญ ไม่ได้ไปเองโยมแต่สามารถสแกนจ่ายณสถานที่อยู่ของตนของตนได้ แสดงว่า โอกาสในการทำบุญโดยอาศัยช่องทางของเทคโนโลยีก็มี แต่ในทางกลับกันโอกาสทำบาปก็มีเหมือนกัน คนบางคนไม่รู้จักกัน หน้าตาก็ยังไม่เคยเห็นกันแต่สามารถด่ากันได้ ด่ากันผ่านสื่อโซเชียลต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง เพราะอะไร เพราะการดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการเบียดเบียนบุคคลใดบุคคลหนึ่งด้วยการด่าทอก็เป็นสิ่งที่จะก่อโทษให้กับตนเอง คนที่เราด่าเขาอาจจะไม่รู้บางทีเขาตื่นสายไงเราก็ตื่นมาแต่เช้าใช่ไหม กดคำด่าไปแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งตื่นสายอาจจะเที่ยวดึกหรือยังไงก็ไม่ทราบแล้วแต่ก็ตื่นสาย ก็ยังไม่มาเปิด หน้าจอโทรศัพท์หรือ iPad แท็บเล็ตของตนเอง ไอ้คำด่าก็ยังไม่ปรากฏแก่สายตาไม่ปรากฏแก่ใจ แต่คนด่านี่ด่าไปแล้ว ใครด่า อกุศลก็เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น เกิดขึ้นในขณะที่ด่านั้นนั่นแหละ คนถูกด่า จะโกรธหรือไม่โกรธจะรับรู้หรือไม่รับรู้แต่คำสบถของบุคคลนั้นก็เกิดมีแก่บุคคลนั้น โทษก็เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น แสดงว่าบาปอกุศลเกิดขึ้นแก่ใจของบุคคลได้ ในคราวที่มีการกระทำทางกายทางวาจาหรือคิดทางใจ ตรงกันข้ามบุญก็เช่นเดียวกัน บุญสามารถเกิดขึ้นได้หลายช่องทาง บางครั้งเราก็ รู้จักบุญในฐานะบุญกิริยาวัตถุ10ประการบ้าง หรือบางครั้งเราก็รู้จักบุญในคำว่าสุจริต10บ้าง บางครั้งก็กุศลกรรมบท10บ้าง บางครั้งก็เป็นกลุ่มของ กามาวจรกุศลรูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลโลกุตระกุศลบ้าง และแต่ว่าเราจะไปเจอหมวดหมู่ของคำว่าบุญอยู่ตรงไหน บุญนี้มาจาก ภาษา ที่มีความเกี่ยวข้องกับรากศัพท์โยม ซึ่งถ้าหากว่าเราแปลคำว่าบุญแปลได้หลากหลาย คำว่าหลากหลายในที่นี้อยู่ที่ว่ามันมาจากรากศัพท์อะไร บางครั้งมันมาจากคำว่าปุหรือปูที่มีความหมายว่าปะวะเนแปลว่าฝัดแปลว่าซัดกำจัดหรืออย่างนี้หรือทำลาย หรือบางครั้งก็มาจากศัพท์คำว่าปุนะ ปุนะที่แปลว่าไป ถ้าโยมอ้วนนะเราเจอแต่ขมุธาตุใช่ไหมแปลว่าไปปุนะแปลว่าไปก็ได้นะปุนะคติยังแปลว่าไปก็ได้ หรือมาจาก ชนะธาตุก็ได้บุญเนี่ยมาจากชนะธาตุ ถ้าหากว่ามาจากชนะธาตุนี่ต้องคิดกันยาวเลยว่ามันจะมาเป็นบุญได้อย่างไรนะ ปุจฉะภาวสัตถูปะปะทะ ลงชนะธาตุอย่างเนี้ย ในคำว่าปูหรือปุนะปูธาตุหรือปุธาตุที่มีอาจว่าชำระ ท่านให้ความหมายคำจำกัดความไว้ว่าปุนาติ จิตตสันตานังโสเทติเอเตนาติปุญญัง ถ้าแบบนี้นักเรียนบาลีเนี่ยคิดเลยว่า ศัพท์นี้เนี่ยเป็นสาธนะอะไรถ้านักเรียนบาลีใช่ไหมมันเป็น กรณะสาธนะใช่ไหมมันเป็นเครื่องมือบุญมันเป็นเครื่องมือนะ เครื่องมือในการชำระจิตตสันดานของบุคคลนั้นๆ แสดงว่าบุญมันไม่เกิดประจำนะ บุญจะต้องเกิดขึ้นในคราวที่มันเป็นเครื่องมือในการกำจัดกิเลส นั้นในสภาพจิตใจของเรามีทั้ง จิตที่เป็นบุญจิตที่เป็นบาปจิตที่เป็นวิบากจิตที่เป็นกิริยามันเกิดสลับสับเปลี่ยนกัน ในขณะที่เราเห็น จิตก็เป็นชาติวิบากในขณะที่เราได้ยินจิตก็เป็นชาติวิบากได้กลิ่นรู้รสถูกต้องสัมผัสทางกาย จิตเป็นชาติวิบาก แต่ในคราวที่เห็นแล้ว หมดหรือว่าจิตที่ทำหน้าที่เห็นเกิดขึ้นดับไป ไปสู่วิถีทางใจโยม ไอ้ตรงที่วิถีทางใจเนี่ยเป็นบุญก็ได้เป็นบาปก็ได้ อย่างเช่นโยมไปเจอดอกไม้ ในขณะที่ตาของโยมเห็นดอกไม้นะจักขุวิญญาณเห็นดอกดาวเรืองที่ถูกร้อยไว้อยู่ในตลาดดอกมะลิ หรือดอกไม้ใดๆก็ตามที่ถูกร้อยถูกวางไว้ในตลาด ตอนที่เห็นนั้นเป็นจักขุวิญญาณ แต่พอมีใจคิดว่าเอาวันนี้วันพระเราจะซื้อดอกไม้ ไปถวายพระไปบูชาพระ อะไรเกิดขึ้นนะ ตอนเห็นก็อย่างหนึ่งนะ ตอนที่ตั้งใจจะซื้อเพื่อที่จะถวายพระนี่อย่างหนึ่ง จิตมันเกิดขึ้นสลับสับเปลี่ยนกัน เพราะมีคำถามว่าบุญมันเกิดขึ้นที่ไหน ที่เราอุทิศบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ใครได้รับ พอมีญาติโยมบางคนบางท่านก็ ดูสื่อดูไลฟ์สดไปด้วยนะ พอบอกว่าอ้าวต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายทางบ้านเขาก็เตรียมตัวเหมือนกันนะ พออุทิศบุญไปแล้วเนี่ยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะใครได้รับ ญาติของเราที่ตายไปจะได้รับไหมหรือใครได้รับ เราก็ต้องดูก่อนว่าบุญมันคืออะไร บุญคือสภาวะนามธรรมที่มันเกิดขึ้นดับไป มันไม่มีรูปร่างไม่มีสวดทรงสันฐานให้รู้ว่า มันสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีดำหรือกลมรีเหลี่ยมอย่างไร มันไม่มีรูปร่างแต่มันอาศัยหทัยวัตถุมันอาศัยก้อนเนื้อหัวใจนะ ตรงไหนไม่รู้ เพราะว่าหทัยวัตถุมันไม่ใช่ก้อนเนื้อหัวใจทั้งก้อน แต่มันเป็นที่ตั้งอาศัยของ จิตที่เป็นมโนวิญญาณ หรือกลุ่มของมโนธาตุมโนวิญญาณธาตุถ้าจำแนกจิตออกเป็น7ประเภทมันก็จะมีจักขุวิญญาณธาตุโสตวิญญาณธาตุ ฆานวิญญาณธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุและก็มโนวิญญาณธาตุตัวมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุถ้าเรียกเป็นอย่างเดียวกันเรียกว่ามโนวิญญาณ มันอาศัยหทัยวัตถุ ก้อนเนื้อหัวใจส่วนใดส่วนหนึ่งของก้อนเนื้อหัวใจ ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะอะไร เพราะในครั้งที่ คนเราหรือสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ก็ดี เกิดในไข่ก็ดี ที่มีขันธ์ห้า มันจะมีหทัยวัตถุเกิดร่วมด้วยในครั้งที่ถือปฏิสนธิในครรภ์มารดา ในขณะที่ถือปฏิสนธิในครรภ์มารดาพระองค์ตรัสว่าเป็นกลละ เป็นหยาดน้ำใสๆใสขนาดไหนใสขนาดที่ไม่สามารถที่จะรู้ได้มองได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยมันใสมาก จุดเล็กๆที่เกิดขึ้นในครรภ์มารดา ในขณะนั้นท่านบอกว่ามีกรรมมัชรูปเกิดขึ้นเป็นไป ในพูดให้ฟังนิดหนึ่งนะอาจจะฟัง ยากไปนิดหนึ่งหรือบางคนบางท่านหรือบางรูปบางท่านที่เรียนอภิธรรมมาก็จะเข้าใจ ในขณะที่เกิดขึ้นโยมถ้าเป็นหญิง ก็จะมีกรรมมัชรูปเนี่ย30ถ้าเป็นชายก็จะมีกรรมมัชรูป30ถ้าเป็นกระเทยพวกนปุงสกะบันดอกก็จะมีกรรมมัชรูป20ในกลุ่มของกายทัศกะกลาป นะ วัตถุทัศกะกลาปแล้วก็ภาวะทัศกะกลาปมันจะเกิดขึ้นเป็นไปให้วัตถุทัศกะกลาปเนี่ยกลุ่มรูป ที่มีหทัยวัตถุเกิดในนั้นน่ะ มันจะมีอวินิพโครูป8มีชีวิตรูป1รวมเป็น9แล้วก็หทัยวัตถุอีก1รวมเป็น10ปฏิสนธิจิตจะอาศัย หทัยวัตถุนั้นทั้งที่มันยังไม่มีรูปร่างยังไม่มีก้อนเนื้อหัวใจนะแต่มันมีหทัยวัตถุแล้ว จึงบอกว่าก้อนเนื้อหัวใจไม่ใช่หทัยวัตถุ หทัยวัตถุไม่ใช่ก้อนเนื้อหัวใจแต่หทัยวัตถุอาศัยก้อนเนื้อหัวใจเป็นไปในคราวที่มันมีรูปร่างแล้ว ฉะนั้นเวลาที่บุญเกิดขึ้นมันจะอาศัยวัตถุนะ บุญจะไม่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะว่าบุญมันเป็นสภาวะธรรมที่เป็นกุศล มันจะเกิดขึ้นตรงการทำหน้าที่ของจิตที่เป็นการเสพอารมณ์จะไม่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายนั้นนั่นแหละ ทำให้บุญเกิดขึ้น นะเวลาที่เราเห็นเมื่อสักครู่ยกเกี่ยวกับเห็น ดอกไม้ ตอนเห็นก็เป็นวิบากแต่ตอน จัดหาดอกไม้มาถวายพระตอนนั้นก็เป็นบุญ บุญอยู่ที่ไหนบุญอาศัยหทัยวัตถุมันอยู่ประจำไหมไม่ประจำโยม เกิดขึ้นและก็ดับไปเพราะมันเป็นสังคตธรรม เกิดขึ้นบ่อยหรือไม่อยู่ที่การสั่งสม ถ้าใครสั่งสมการทำบุญอยู่บ่อยๆบุญจะเกิดขึ้นบ่อย บุญจะเกิดขึ้นง่ายกับคนที่ทำบุญ บุญจะเกิดขึ้นยากสำหรับบุคคลที่ทำบาป นะ ความดีคนดีทำง่ายใช่ไหมความชั่วคนชั่วทำง่ายนะถ้าหากว่าเราทำดีอยู่บ่อยๆการทำดีของเราก็ง่ายถ้าใครก็ตามทำบาปอยู่บ่อยๆการทำดีทำบุญนี่ยาก ถ้าใครทำบาปอยู่บ่อยๆบาปก็ทำได้ง่ายบุญนี้ทำได้ยาก ฉะนั้นเวลาที่บุญเกิดขึ้นมันจะอาศัยหัตถยวัตถุเกิดขึ้นเป็นไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหมดไป ตอนที่หมดไปมันไปอยู่ที่ไหน มันไม่มีที่อยู่ เพราะอะไร มันเป็นสภาพที่มันหมดไปมันไม่ใช่ หมดจากตัวนี้แล้วไปโผล่ที่อื่นนะเกิดขึ้นดับไปเฉพาะของมันของมัน ฉะนั้น สภาวะธรรมที่เป็นบุญเป็นบาปมันอาศัยหัตถยวัตถุเกิดขึ้นเป็นไปอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เมื่อหมดเหตุปัจจัยมันก็ดับไปมันจะเป็นอย่างนี้ จึงมีคำถามว่าแล้วบุญมันไปไหนมันไม่ไปไหน เกิดตรงไหนเกิดอาศัยหัตถยวัตถุก็ดับที่หัตถยวัตถุนั้นนั่นแหละไม่ไปไหนแต่มันมีอานุภาพ อานุภาพของบุญมันจะเกิดขึ้นเป็นไปหลังจากที่บุญนั้นดับไป บุญบางประเภทเกิดขึ้นดับไปปั๊บให้ผลทันที แบบที่โยมสวดในบทธรรมคุณน่ะ อกาลิโก โสดาปฏิมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคหรืออรหัตตมรรคที่เกิดขึ้นดับไปมันจะเป็นปัจจัยแก่ผลและจิตโสดาปฏิผลสกทาคามิผลอนาคามิผลและอรหัตผลตามสมควรแก่มรรคและผลนั้น การให้ผลแบบนี้เนี่ยให้ผลโดยไม่จำกัดกาล คำว่าให้ผลโดยไม่จำกัดกาลไม่มีอะไรมาคั่นระหว่าง มรรคกับผลสมมติว่าถ้ามรรคเกิดขึ้นเป็นไปผลก็เกิดขึ้นทันที แต่การให้ทาน ของเราการรักษาศีลของเราการเจริญภาวนาอย่างอื่นที่นอกเหนือจากโลกุตระกุศล มันจะมีกาลเวลามาจำกัดอย่างเช่นโยมให้ทานนะจบไปแล้วนะชาวนาวิถีในการให้ทานจาคะเจตนาที่โยมถวายที่โยมให้จบไปแล้วแต่ผลของมันยังไม่เกิด มันจะต้องเป็นไปสิ้นสุดวิถีก่อนผลถึงจะเกิดขึ้น แต่โลกุตระเนี่ยเกิดขึ้นดับไปผลเกิดขึ้นทันทีโดยไม่มีระหว่างขั้นอย่างนี้เรียกว่าอากาลิโก แต่ในยุคปัจจุบันโยม ก็อาจจะมีบางคนบางท่านพูดถึงอากาลิโกอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อที่จะต้องพินิจพิจารณาเพราะว่าถ้ากล่าวผิดก็เป็นการกล่าวตู่คำสอนของพระผู้มีพระภาค และบุญที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมีกี่ประเภท รวมย่อๆก็คือทานศีลภาวนา และเราจะแบ่งบุญประเภทไหนให้กับคนทั้งหลาย แบ่งทุกประเภทเลยโยม ถ้าเราให้ทานก็แบ่งทานให้เขาอนุโมทนาถ้าเรารักษาศีลก็แบ่งศีลของเราให้เขาอนุโมทนา ถ้าเราเจริญภาวนาก็แบ่งการเจริญภาวนาให้เขาอนุโมทนา แต่คนที่จะอนุโมทนานั้นมีโอกาสได้อนุโมทนาหรือไม่ได้อนุโมทนานั้นอยู่ที่การรับรู้ของเขา สมมติว่าเราให้ทานเรารักษาศีลเราเจริญภาวนา ตอนนี้เอาก็อาจจะมีไลน์ใช่ไหม ติดต่อช่องทางทางไลน์เอานี้แม่มาทำบุญที่วัดจะวัดนี้หรือวัดไหนก็แล้วแต่ ก็ถ่ายภาพ เอาอะไรมาถวายล่ะเอา ไข่พะโล้มาถวายก็ถ่ายภาพไข่พะโล้ ถ่ายภาพตอนที่พระรับประเคน แล้วก็ส่งไปให้ญาติอนุโมทนา หรือบางคนนำดอกไม้มาก็ถ่ายภาพดอกไม้ถ่ายองค์พระแล้วก็ส่งภาพให้อนุโมทนา ถ้าหากว่าส่งภาพไปเขาอาจจะ เปิดดูทันทีหรือยังไม่เปิดดูนะเราอาจจะโทรไปก็ได้แล้วก็บอกว่าวันนี้มาทำบุญที่นี่นะแบ่งบุญให้อนุโมทนาด้วย สมาทานศีลรักษาศีลเจริญภาวนาเอาแบ่งบุญให้อนุโมทนาด้วยถ้าหากว่าเขารับรู้อนุโมทนาบุญที่เราให้เขาก็ได้บุญตอนเราแบ่งบุญเราได้บุญข้อไหน ตอนให้ทานก็ส่วนหนึ่งแล้วนะตอนเราแบ่งบุญได้บุญส่วนปฏิทาน ให้ส่วนแห่งบุญ ตอนบุคคลอื่นรับรู้อนุโมทนาได้บุญส่วนไหน ปัตตานุโมทนาอนุโมทนาบุญ ตรงนี้แหละสำหรับคนที่อนุโมทนา ถ้าใครก็ตามมีความริษยาอยู่ในใจ มีมัจฉริยะอยู่ในใจเขาจะอนุโมทนายาก บางทีเขาด่าด้วยนะรำคาญด้วยนะวันนี้เธอฉันไปทำบุญมานะแบ่งบุญให้ เอ้าอะไร ทำก็ทำไปดิทำไมต้องมาวุ่นวายกับชีวิตชาวบ้านอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะทั้งที่บุญมาเดินทางมาถึงต่อหน้าต่อตาแล้วสาธุสักคำก็ได้บุญไปแล้ว ทำใจอนุโมทนาก็ได้บุญไปแล้วไม่ยอมทำอย่างนี้ก็พลาดโอกาส แต่สำหรับญาติที่ล่วงลับไปล่ะเขาจะได้รับหรือไม่อันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเขาอยู่ในฐานะที่จะได้รับหรือเปล่า ถ้าญาติของเราทำความดีไปเกิดไปเป็นเทวดาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นรูปพรหมอรูปพรหม จะเป็นพรหมที่มีทั้งรูปทั้งนามหรือมีแต่รูปอย่างเดียวหรือมีแต่นามอย่างเดียวก็ตามเขาก็อยู่ด้วยบุญกรรมของเขา อยู่ด้วยอาหารการกินของเขาที่เราแบ่งบุญไปให้เนี่ยเขา อนุโมทนาแล้วก็เขาก็ไม่ได้ส่วนบุญในฐานะที่จะเป็นอาหารยังชีพของเขา ถ้าเกิดว่าญาติของเราตายไปความดีส่งผลให้เขาไปเกิดเป็นมนุษย์ เราแบ่งบุญไปนะถ้าเขาเป็นเด็กน้อยก็ดื่มนมแม่นั่นแหละจะหรืออะไรก็ตามที่เป็นอาหารของเขาเขาก็กินอาหารแบบนั้น ถ้าตายไปด้วยอำนาจของอกุศลกรรมไปเกิดเป็นสัตว์นรกล่ะก็อยู่ด้วยอำนาจของกรรมอาหารของสัตว์นรกเป็นอย่างไรสัตว์นรกนั้นก็ดำเนินชีวิตไปด้วยอาหารของสัตว์นรกนั้นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานล่ะเกิดตายไปไปเป็นลูกวัว ลูกช้างลูกม้าลูก สัตว์เดรัจฉานตัวใดตัวหนึ่งมันก็มีอาหารของมัน เราแบ่งบุญไปให้อาหาร ที่จะไปถึงเขาหนึ่งก็ไม่มี แต่มีสัตว์จำพวกหนึ่งเรียกว่าพวกเปรตโยมอยู่ในกลุ่มของเปรตนะ พระองค์แสดงไว้ในชานุโสนีสูตรเกี่ยวกับเรื่องของเปรต และก็ในเปตวัตถุแสดงไว้มากมาย เกี่ยวกับเรื่องของเปรต เปรตนี่มันมีอาหารการกินของมันส่วนหนึ่ง อาหารการกินของเปรตก็มีหลากหลายโยมหลากหลายโดยมากจะเป็นของปฏิกูลนะ เวลาที่เปรตดำเนินชีวิตอยู่ในอัตภาพนั้นๆก็อยู่ได้ด้วยอำนาจของอาหารของเปรตนั้นนั่นแหละ และส่วนหนึ่ง ที่ท่านแสดงไว้ที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือ ในคราวที่ทายก ทำบุญญาติทำบุญ และอุทิศให้ เปรตเหล่านั้นจะมีส่วนได้รับบุญกุศลที่ตนเองอนุโมทนา นะเมื่อตนเองอนุโมทนาแล้ว ก็จะดำรงชีวิตอยู่ด้วย วัตถุทานที่บุคคลคนนั้นอุทิศให้นั่นแหละหมายความว่าทำบุญแล้วก็ แบ่งบุญที่เกิดจากการถวายทานให้เปรตอนุโมทนา เมื่อเปรตอนุโมทนาแล้ว เปรตนั้นก็จะได้รับกุศลนั้นๆและก็เหตุปัจจัยที่เกิดจากกุศลของตนก็จะเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การได้อาหารเป็นต้น อย่างอัตภาพให้เป็นไปคำว่าอาหารเป็นต้นในที่นี้คือ ได้ทั้งอาหารบ้าง เครื่องนุ่งห่มบ้าง ที่อยู่อาศัยบ้างอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของเปรต ในบางที่ได้เฉพาะอย่าง ให้ข้าวก็ได้ข้าวนะ ให้น้ำได้น้ำให้ผ้าได้ผ้า ให้เสนาสนะได้เสนาสนะ บางอย่าง ได้หมดเลย เปลี่ยนจากอัตภาพของความเป็นเปรตไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ด้วยอำนาจของบุญที่ตนอนุโมทนานั้นเป็นแบบนี้ ฉะนั้นประเด็นที่ญาติโยมทั้งหลายได้ถามมาว่าบุญที่ทำไว้นั้นเมื่อเราอุทิศไปแล้วเนี่ยจะได้แก่ใครเบื้องต้นได้แก่เราก่อน ถ้าญาติของเราที่ล่วงลับไปไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตล่ะ ญาติเราอื่นที่ไม่ใช่ชาตินี้นะในชาติก่อนๆนะ ที่อยู่ในอัตภาพความเป็นเปรตมีอยู่ พราหมณ์ท่านนั้นก็ถึงกับสงสัยอีกว่าและถ้าไม่มีญาติที่เป็นเปรตน่ะข้อนี้ไม่ใช่ฐานะ คือญาติของเรามันเยอะเหลือเกินโยมชาตินี้บางทีก็นับญาติไม่ถูกนะ ชาติที่แล้วล่ะชาติก่อนหน้า เหมือนอย่างเรื่องราวของพระเจ้าพิมพิสารและก็เปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นญาติกันตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าพระนามว่าปุตสะนับย้อนจากนี้ไป92กัป คำว่า92กัปนับยังไงให้ นับการทำลายของโลกแต่ละใบแต่ละใบ โลกถูกทำลายไป92ครั้งนั่นแหละเรียกว่า92กัปยาวนานขนาดนั้น ฉะนั้นในคราวที่ญาติโยมทั้งหลายทำบุญอุทิศไปให้ถ้าเปรต รับรู้และอนุโมทนาเปรตนั่นแหละจะได้ส่วนบุญนั้น สัตว์จำพวกอื่นไม่ใช่ฐานะ ที่จะได้อาหารการกินเหมือนอย่างเปรตเปรตเนี่ยจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารสองประการ อาหารของเปรตอย่างหนึ่ง อาหารที่เกิดขึ้นเป็นไปด้วยการแบ่งบุญไปให้และเขาอนุโมทนานี่ส่วนหนึ่ง ส่วนบุคคลใดก็ตามถ้าทำบุญไปแล้วเนี่ยตนเองเป็นคนที่ไม่มีญาติเลยอันนี้ก็อัศจรรย์ใจเหมือนกันนะเกิดมาไม่มีญาติเนี่ยถ้าหากว่าญาติไม่รับรู้ในฐานะว่ากรรมบางอย่างยังปิดบังไว้ด้วยอำนาจของกรรมนะเป็นปัจจัยญาติไม่รับรู้บุญเกิดขึ้นแก่ใครก็เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นนั่นแหละฉะนั้นเวลาที่เราทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เวลาที่เราให้บุญไปแล้วแบ่งบุญไปแล้วญาติไม่ได้รับ บุญนั้นจะเสียหายไหมไม่เสียหายเกิดขึ้นแก่ผู้ให้นั่นแหละเหมือนอย่างโยมไปส่งของนะ่ะ ส่งของหรือส่งจดหมายทางไปรษณีย์และไปรษณีย์ตีกลับนะประมาณนั้นแหละ พอไปแล้วเนี่ยปลายทางไม่มีคนรับใช่ไหมเขาก็ส่งกลับอันนี้เหมือนกันโยมสั่งซื้อของจะออนไลน์หรือจะสั่งซื้อของแบบไหนก็แล้วแต่ที่เราระบุสถานที่ ของ ที่เราจะให้เขาไปส่ง พอไปถึงนะไม่มีคนรับนะตีกลับมาที่ไหนล่ะเจ้าของนั่นแหละนี่ก็เช่นเดียวกัน บุญที่ใครคนใดคนหนึ่งสั่งสมบุญก็เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น และบุญมีหลายประเภทนะโยมนะ บุญที่เป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรและโลกุตระ หรือบุญที่เป็นไปทางกายทางวาจาทางใจคำว่าทางกายคืออาศัยกายทวารเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดบุญ ทางวาจาคืออาศัยวจีทวารเป็นช่องทางให้เกิดบุญ บุญที่เกิดขึ้นทางใจคือแม้ไม่มีกาย ไม่มีวาจาไม่มีช่องทางนี้แต่ก็เกิดขึ้นได้ในใจฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในสถานที่ใดก็ตามถ้าเกิดว่าเราใส่ใจ ในสภาพจิตใจของเราสังเกตจิตใจของเราให้ดีว่าตอนนี้ เรามีจิตใจที่ขุ่นมัวหรือผ่องใสอันนั้นก็เป็นส่วนเบื้องต้นที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่สามารถสังเกตได้ว่าวันนี้บาปเกิดขึ้นแก่เราหรือบุญเกิดขึ้นแก่เราถ้าบุญเกิดขึ้นก็เป็นความโชคดีถ้าบาปเกิดขึ้นก็เป็นความโชคร้าย บางคนบางท่านอยู่กับความโชคร้ายแต่ไม่รู้ตัว เพราะอะไรก็เพราะว่าวันวันหนึ่งก็โพสต์ด่าแต่ชาวบ้านนะ ลามไปถึงด่าพระด้วย อันนี้ก็น่าเห็นใจเพราะอะไรเพราะวิถีชีวิตของคนมันจะเป็นไปในร่องรอยที่ตนเองเสพคุ้นฉะนั้นก็ระมัดระวังการใช้สื่อโซเชียลต่างๆถ้าเป็นไปได้พยายามระงับจิตใจของเราเพราะว่าการที่เราทำอะไรลงไปเมื่อผลเกิดขึ้นกับเราถ้าผลดีเกิดขึ้นก็เป็นความโชคดี แต่ถ้าผลร้ายเกิดขึ้นนั่นก็เป็นความโชคร้ายและเมื่อถึงตอนนั้นเราก็ไม่สามารถแก้ไขทัดทานได้มีแต่ต้องรับผลของกรรมนั้นๆ นั้นในวันนี้ นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบุญส่วนหนึ่งเท่านั้นนะโยมนะมากล่าวให้ฟังก็เพื่อที่จะให้ ญาติโยมทั้งหลายได้สังเกตจิตใจตนเองว่าบุญเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นดับไป ถ้าเราสามารถสังเกตจิตใจของสภาพธรรมนั้นๆได้ โอกาสที่เราจะทำบุญได้ง่ายให้เกิดขึ้นเป็นไปบ่อยๆก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ด้วยการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาตามกาลอันควรก็ดี ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม
อิทังเม
ญาตินันเจวะ
ญาตินันเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปติง
ปุญญปติง
ลัทธานะ
ลัทธานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญ
สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเจภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ